แนวอันหมองมันเคยเป็นหมองรองรับน้ำมันบ่มีเราก็พากันมามีแต่เห็ดถมถมตะกี้นี่หมองนี้เป็นหนองนี่
เออ
ไปเบิ่งเฮียนนี่ที่บ้านนี่
อืม
อันนี้เข้าไปบ่ได้อยู่ติ
เพิ่นครับ
พูดหลังหนึ่งต่ำๆไปทางล่างพุ่นนี่เดียว
ไม่ได้มาเล่นน้ำตกเลยน้ำท่วมอยู่พัทยานี่
เบิ่งโพดสิท่วมล้อรถคันขาวมาแล้วอืม
อืม
อ่า
ฝนตกแห้งครับ
มาผิดซอยของรถ
เฮ้ยถึงซอยเรามาล้างรถเนาะ เพิ่นน่ะ
เออแม่นอยู่ว่าล้างรถคือว่าว่าล้าง
แต่ว่ารถเก๋งมาบ่ได้
เก่งมากเลยครับ นี่คันน้ำทางลงไปนี่มูลนี่เซาสิอยู่ได้
ว่าแล้ว
เออก็เฮ็ดกำแพงสองชั้น
สองสั้นก็ซึมเขา
เขาอยู่ เบิ่งเอาครับ
โอ้ ปวดหัวเนาะ
เบิ่งเอาพุ่น
ตกคักตกแหน่อยู่เลย
ตกแห้งตกแห้งตกแห้งว่ามันก็ซุมื้อเลยล่ะนี่
มันนั้นบ่กล้ามาวะโอ้ยคือปอดแต่ว่ารถกระบะยังบ่กล้ามา
เบิ่งเอาครับพุ่น
มียังน้ำไหลคัก
ไหลวุ่นๆเขาพุ่นน่ะ เห็นว่าพุ่น เหตุการณ์จริงเนี่ยบ่ได้ใส่ตัวแสดงแทนเลยนี่
อ๋อรถคันนี้มันสิเดียวบ่
แม่นมั้ง
มันสิกลับรถ
ช่วงให้จะกลับ
กลับไปไส
ไป กลับไปทางหลังพุ่นน่ะ
อ่าโอ้ยปอดแต่ว่ารถเสี